คุณผู้ชมคะแน่นอนว่าช่วงนี้ค่ะมีการเริ่มออกมาเปิดโปงคนในวงการบันเทิงนะคะที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันค่ะล่าสุดนะคะมีข่าวแว่วๆมาว่าดาราสาวอักษรย่อออ่างแล้วมีอักษรย่อของสามีว่าออ่างเช่นเดียวกันเนี่ยก็เพิ่งจะโดนเพจดังแฉยับนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีส่วนเอี่ยวพนันด้วยเช่นเดียวกันเกี่ยวกับเว็บพนันนะคะจนทำให้หลายคนตกใจไม่น้อยค่ะแล้วจากที่มีข่าวลือออกมาว่าดาราสาวอักษรย่อออ่างคนนี้เนี่ยมีส่วนเอี่ยวกับขบวนการเว็บพนันทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือใครกันแน่หลายๆคนก็คาดเดาต่างๆนานาค่ะงานนี้นะคะเห็นทีว่าคนที่ตกอกตกใจที่สุดก็คือแทคภรัณยูถึงขั้นออกมาโพสต์เลยค่ะบอกว่าไม่จริงใช่ไหมน้องมีคนส่งมาดาราสาวออ่างกับเว็บพนันอันนี้ใครมีข้อมูลบ้างตกใจเลยงงเลยคือเจ้าตัวก็ออกมาแบบโพสต์แบบนี้นะคะแล้วก็มีการลบโพสต์ดังกล่าวออกไปค่ะในขณะที่มีหลายคนนะคะเข้ามาคอมเมนต์กันก่อนหน้านั้นสนั่นเลยว่าเอ๊ะดาราออ่างเนี่ยคือใครกันแน่แล้วก็พากันคาดเดาไปต่างๆนานาค่ะส่วนเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะคะคงจะต้องมีการติดตามกันต่อไปค่ะ